ครับ มันสายพันธุ์อีเหลืองน้อยหนึ่งเที่ยวนะครับ วันนี้เจ๊ใจดีจ่ายเงินสดด้วยนะครับ นี่แหละครับ ก็คือผลผลิตจากการขายมันวันนี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมเช่นเคย ทางช่องยูทูบค้อหวานสตูดิโอ แฟนเพจเฟซบุ๊กผู้จัดการนาชาแนล บรรยากาศของไร่มันสำปะหลัง บรรยากาศของคนทำมันสำปะหลัง คนเอามันทันสมัยเนี่ย <laughs> สำหรับพี่น้องมื้อนี้มาขายมันนำกันครับ เป็นมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อย ขุดรอบแรก หรือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะครับ กับการขุดมันในปี พ.ศ. 2565 น้ำหนักพร้อมด้วยรถนะฮะ ชั่งพร้อมกัน น้ำหนักหลายปานใดก็ยังบ่จักคือกันครับ เพราะว่าเฮาถอดคานใบมีดออกนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 4,460 กิโลกรัม การขายมันนะครับ ในครั้งแรกที่นำมา เพิ่นจะชั่งทั้งรถไถ รถลาก แล้วก็มันพร้อมกัน หลังจากหั้นเฮาก็จั่งนำมันไปลงไปถิ่มไว้ที่ลาน แล้วนำรถเปล่ากลับมาชั่งอีกทีหนึ่ง สำหรับรถนี้จะมีน้ำหนักมันมากน้อยเพียงใด ไปดูกันครับ ไปลงมันกันก่อนนะฮะ อ้าว มาฮอดแล้วครับ บัดทีนี้เปิดฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายของผมจะเป็นระบบผ่าซีกล็อกสองชั้นนะครับ ทันสมัยสะดวกสบายครับแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เฮาเอามันลง ใส่ตะขอเกี่ยว หรือใส่รถเกี่ยว มันจะบ่เกาะกับช่วงที่เป็นฝาท้ายของเทรลเลอร์ บ่ทำให้เทรลเลอร์เฮาเสียหายนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เปิดแล้วมันก็จะไหลจากๆ ลงครับ หลังจากที่เฮาเปิดฝาท้ายเรียบร้อยนะครับ ทางโชเฟอร์ผู้เพิ่นลงมัน เพิ่นก็จะนำรถไถติดคานขนาดใหญ่นะครับ มาลงมันให้ นี่แหละครับ กำลังเคลื่อนตัวเข้าไปสักชิกลงบาดหนึ่ง เกาะนะฮะ เหนี่ยวชืดเลยนะฮะ แบบนี้จะสะดวกสบายครับ ถ้าบ่มีปัญหาหรืออุปสรรค แต่ว่าบางทีมาพ้อกับคาดหักนี่ก็ โอ้ <laughs> บ่แล้วคือกันเด้ครับพี่น้อง มีเทื่อหนึ่งครับ ผมมาขายมันพอดีคาดเกี่ยวลงนี่แหละ มันหักครับ ตรงหม่องโค้งๆ มันนี่แหละ ที่มีเหล็กดามนี่แหละครับ ทางลานมันบอกว่าบ่สามารถที่จะเอามันลงให้ได้เด้อ เจ้าลงเองเด้อ ค้อหวาน ว่าซั่น <laughs> ยางตายออกคือกันแหละครับพี่น้อง มันบ่ได้สวยหรูเสมอไปตั๊ว ชีวิตการเอามันนี่ก็ได้ว่าซั่นเนาะ กับช่องยูทูบของคนเอามันทันสมัยนะครับ ช่องยูทูบของคนรุ่นใหม่นะฮะ ลำมันนี่ ลำมันลงเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งว่ามันที่มาหนึ่งรถที่เฮานำมา ตัวนี้เป็นมันพันธุ์อีเหลืองน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ อายุได้ประมาณ 6 เดือน 7 เดือนนะฮะ เกือบ 7 เดือนแล้วล่ะ แต่เฮาก็ขุดก่อนครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูง อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการเงินนำไปใช้เนี่ยแหละครับ โอ้ย <laughs> ไม่บอกพี่น้องได้ว่าฮ้อนเงินเนาะ นี่แหละครับ มันพันธุ์อีเหลืองน้อย เมื่ออายุได้ 6-7 เดือนนะฮะ ก็มีหัวสั้น มันจะเป็นธรรมชาติของมันพันธุ์อีเหลืองน้อยครับ หัวสั้น อ้วนใหญ่ แตกต่างกับมันสายพันธุ์อื่น หลังจากที่เพิ่นเกี่ยวให้ลงเรียบร้อยครับ เฮาก็มีหน้าที่ที่ต้องกวาดลงครับ โอ้ย <laughs> ขี้ดินครับพี่น้อง บ่อยากพากย์เลย <laughs> บ่หลายปานใดดอกเนาะ ส่ำนี้เนาะ นะครับ บ่ทันคักอยู่นะ ข้อดีของการขายมันลานนอกแบบบ่ต้องมีการวัดเชื้อแป้งครับ มันก็จะดีแบบนี้แหละ มันนี่ถือว่าเป็นสิ่งเจือปนนะครับ ถ้าเราไปขายที่โรงแป้ง เพิ่นก็จะร่อนส่วนนี้ออก หรือว่าตัดหักน้ำหนักส่วนนี้ แต่ว่าเฮาขายลานข้างนอกนะครับ เจ๊เพิ่นก็ใจดี บ่หักนะครับ เฮาก็กวาดลง กวาดลง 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 กวาดลงครับ ขี้ดินนี่บ่ได้มีเจตนาเอาใส่เด้ครับ ติดมาเป็นสิ่งเจือปน เพราะว่าเวลาเฮาขนมันขึ้น แบกมันขึ้น ก็มีมันติดมาอยู่แล้วครับ บางคนเพิ่นว่า ห้วย มันก็มีดินนี่แหละเนาะ แนวปลูกใส่ดินติ <laughs> บ่ได้ปลูกใส่ผักแยงนี่ติ เอ้า หลังจากที่เฮาเอามันลงแล้วครับ เฮาก็ทำความสะอาดรถปัดกวาดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาท้าย เฮาก็นำรถไปชั่งน้ำหนัก ตอนออกเทื่อหนึ่ง เขาเอิ้นว่าชั่งน้ำหนักรถเปล่านะครับ รถเปล่าเฮาสิมีน้ำหนักมากหรือน้อยเพียงใด หลังจากนั้นแล้วก็นำน้ำหนักแรกเข้า ลบด้วยน้ำหนักตอนออกนะครับ ตอนออกของเฮามันมีน้ำหนักจักกิโลครับ ไปเบิ่งกันครับ ตอนออกของเฮารถเปล่าพร้อมเทรลเลอร์นะฮะ น้ำ 1,940 กิโลกรัม
ซื้อจักบาทครับยายบัดนี้
ซื้อ 50 คิดให้ 55
ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ อันลานตากก็ต้องการเก็บมันเนาะช่วงนี้เนาะ ต้องการตากมัน สำหรับลานตากก็อยากได้มันเข้าไว้หลายนั่นแหละ
หักหลายมันบ่ไหว ไปบ่ได้ หักตันสอง
<laughs>
ตันบ่ไหว 6,420
5,500
บ่ แต่กี้
แม่น
เดี๋ยวนี้ 6,000 กว่าได้นี่ 2 ตัน ได้ละ เอ้า
โอเค
เลิกออกมาเลย
ครับผม ขอบคุณครับ
ยังมันง่ายมันกะ
และแล้วก็มาถึงเวลาที่ผมและกับพี่น้องรอคอยครับ เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับว่าขายมันมื้อนี้หนึ่งเที่ยวนั้นจะมีรายได้หลายปานใดครับ กับมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อยหนึ่งเที่ยวนะครับ วันนี้เจ๊ใจดีจ่ายเงินสดด้วยนะครับ นี่แหละครับก็คือผลผลิตจากการขายมันวันนี้นะครับ โดยที่ลานมันเกล็ดมณีคิดให้ที่ราคาเท่าไหร่ครับ ราคา 2 บาท 55 สตางค์ครับ หนึ่งเที่ยวที่เฮานำมาขายนะครับ ก็คือได้เงินอยู่ที่ 6,426 บาท น้ำหนัก 120 กิโลกรัม อันนี้คือผลที่ได้จากการขายมันสำปะหลังหนึ่งเที่ยวกับมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อย เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องครับ สายพันธุ์นี้น่าติดตามบ่ สำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สำบายดี สวัสดีครับ